0นะครับกับอุปกรณ์ใหม่นะฮะวันนี้พี่เก๋นะครับโค้ชเก๋ของเรานะครับ มาทำให้ผมเป็นมือใหม่หัดกลิ้งนะฮะวันนี้ก็ไม่เคยกลิ้งมาก่อนนะครับ วันนี้เขาบอกว่าก็จะมีการเตรียมความพร้อมนะครับ ในท่าวอร์มพี่เขาสอนมานะครับ ก็คือมีอยู่2ท่านะครับท่าแรกก็คือการแอน นะครับวิ่งหน้า โอ้โห สัมผัสความเจ็บปวดครับ หนึ่งท่านะ
เออ
ได้ครับอีกทีนะ โอ้ โอ้ได้อะไรครับได้หลังโอ้ได้เจ็บฮะได้เจ็บ เอ้ย แล้วก็ เพิ่งรู้ฮะมันจี๊ดอย่างนี้เองโอ้โห
แล้วก็
เอามาชักก้มอย่างนี้ครับ
เออ เออ
แล้วก็ ตรงนี้ก็ได้ไหลนะฮะไหลได้หลังนะครับอันนี้นี่คือการวอร์มนะครับให้เคยกล้ามเนื้อมันเกิดความเคยนะครับผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องพุงหมาน้อย
อืม
นะครับคือกินดีท็อกแล้วลดน้ำหนักแล้วแต่ว่าปรากฏว่ายังเหลือพุงหมาน้อยอันนี้ก็จะเอาพุงหมาน้อยออกนะครับพี่เขาบอกใช้วิธีนี้นะครับใช้ทาครีมทาโกโก้ทำดีท็อกแล้วจะทำให้ firm ขึ้นอันนี้มือใหม่หัดกลิ้งผมอย่างนี้เลยฮะตอนแรกโอ้โหโคตรเจ็บเลยนะฮะแต่พี่เขาบอกว่า นะครับโค้ชเจ๋ว่าไม่ได้มือใหม่ต้องแค่ เวลาอย่างนี้ห้ามแอนหลังนี้นะครับไม่ได้ฮะต้องโค้งหลังขึ้น
เออเออ
นะครับ แล้วมือใหม่ต้องประมาณนี้ก่อน
เออเออ
นะฮะ นะครับทำไมประมาณนี้ก่อนนะครับทำไมไม่ไปสุดเลย บอกว่ากล้ามเนื้อเรายังไม่แข็งแรง ไปใกล้ๆก่อนนะครับแปลว่ามือใหม่หลายคนอย่างเหมือนผมแรกๆเฮ้ยทำไมโคตรเจ็บเลยวะก็แปลว่าอย่าลืมนะครับอย่าแอนนะอย่างนี้โค้งหลังขึ้นครับแล้วก็เอาสักแค่นิดนึง ให้มันมีความรู้สึกที่หลัง นะครับที่ท้องนะ ครับสัก10 ครั้ง
ทิ้งหน้าขาลงไปด้วย
หน้าขาไว้ด้วยนะครับ
ทิ้งหน้าขาลงมา
นี่ใช่ไหมพี่
เออ เออ เออนั่นแหละ
ได้ท้องครับได้ท้องได้แล้วสัมผัสได้ครับ1 เซตแล้วผม3 เซตพอวันนี้เดี๋ยวต้องไปวิ่ง
หลังแอนหลังแอนหลังอย่าแอน
โอ้ เจ้าจอด
เออเออ
ถึงท้องนะถึงท้อง
อืม
โอเคเซตที่2ครับตรงนี้ครับ มันเริ่มมาแล้วฮะเริ่มมา ดูพุงครับพุง อันนี้เดี๋ยวอีกทีนึงโอเคเซตที่3พอแล้วฮะ
เออ
แอนหนังขึ้นนะครับเอาแค่นี้ก่อน ให้มันรู้สึกท้องตึงนะใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
ท้องตึงดึงกลับมา
ทิ้งหน้าขาลงไปด้วย
อย่างนี้นะ หลัง โอ้โห ครับ ได้จริงฮะสุดสุด สุดมากครับลองดูนะฮะผมก็จะเล่นอีก1 ปีนะครับว่าจะทำให้โค้ชเค้กมีซิกแพค ร่องที่เท่าไหร่แล้วพี่
ซิกแพค
ร่องที่11เหรอ
ลอง11ลอง 11
ร่อง 11 ตอนนี้ไม่มีร่องนะฮะตอนนี้เป็นวันแพ็คนะครับก็
อ่า
อุปกรณ์ออกกำลังกายง่ายๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราจะออกกำลังกายกันก็เชิญชวนทุกท่านมาออกกำลังกายกันนะครับสวัสดีครับ